คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอคำชะอี ได้คัดเลือกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านบาก เป็นกลุ่มเป้าหมายในการขับเคลื่อนโครงการในปี 2567 บ้านบาก หมู่ที่ 1 ตำบลคำบก อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ทั้งหมด 4,160 ไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ทำนา ทำไร่และเลี้ยงสัตว์ พืชที่สำคัญคือข้าวและยางพารา นอกจากนั้นยังมีการรวมกลุ่มเพื่อยกระดับการประกอบอาชีพ เช่นแปลงใหญ่ข้าวตำบลคำบก ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบาก วิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านบาก กลุ่มเกษตรอินทรีย์ กลุ่มทอผ้าและกลุ่มปลูกพืชสมุนไพร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านบาก มีสมาชิก 58 ราย พื้นที่เพาะปลูก 846 ไร่ มีผลผลิตรวม 338,400 กิโลกรัมต่อปี ดำเนินกิจกรรมจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่ขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เพื่อใช้ในการเพาะปลูก ส่วนใหญ่เกษตรกรจะเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เองตามภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เคยทำกันมาช้านาน ทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ใช้ยังขาดคุณภาพมีความงอกต่ำ เมล็ดร้าวและมีข้าวปน ทำให้ได้ผลผลิตในแต่ละปีต่ำลง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านบาก ตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2560 ได้รับรางวัลศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด 5 ปีต่อเนื่อง และในปี 2557 และปี 2560 ยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 3 ระดับเขต ในด้านศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนดีเด่น ประเภทข้าวอื่นๆ และสมาชิกภายในกลุ่มผ่านการฝึกอบรมชาวนาชั้นนำ หลักสูตรเสริมสร้างสมรรถนะการเป็นวิทยากรข้าวประจำท้องถิ่น จากกรมการข้าวร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงทำให้กลุ่มมีความพร้อมและความเข้มแข็งพัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นเกษตรมูลค่าสูง การแนะนำและส่งเสริมให้สมาชิกได้เรียนรู้วิธีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ถูกต้อง และได้มาตรฐานตามเกณฑ์กำหนด ตั้งแต่ปลูกถึงเก็บเกี่ยว ได้เรียนรู้วิธีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการตรวจตัดพันธุ์ปนอย่างต่อเนื่อง จะทำให้สมาชิกวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวตำบลคำบก เกิดทักษะในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพ ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวได้อย่างยั่งยืน และเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป